Trader หนึ่งร้อยเอ็ด ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Indicator Indicator คือเครื่องมือที่ใช้ข้อมูลราคาในอดีต มาประมวลผลและแสดงผลในรูปแบบต่างๆ ตามเงื่อนไข และความสามารถของ Indicator แต่ละตัว ซึ่งช่วยให้เทรดเดอร์อ่านพฤติกรรมตลาดได้ง่ายขึ้น ทั้งการดูแนวโน้ม และการหาจังหวะ เพื่อประกอบการตัดสินใจในการซื้อขาย แต่ Indicator นั้นไม่ใช่เครื่องมือที่ใช้ทำนายราคาในอนาคต ทุกสัญญาณที่เห็นคือข้อมูลจริงที่เกิดขึ้นไปแล้ว จึงไม่สามารถการันตีราคาในอนาคตได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามาดูตัวอย่าง Indicator ที่เทรดเดอร์นิยมใช้กันโดยทั่วไปอย่าง Moving Average ที่ใช้สำหรับดูทิศทางของเทรนด์ อาร์ เอส ไอ ที่ใช้สำหรับเช็คแรงซื้อ แรงขาย เพื่อดูโซน Overbought Oversold และ เอ็ม เอ ซี ดี ที่ใช้สำหรับดูโมเมนตัมและสัญญาณการกลับตัวของราคา เทรดเดอร์บางคนอาจใช้หลาย Indicator ประกอบกัน หรือวิเคราะห์ร่วมกับปัจจัยพื้นฐานและข่าวเศรษฐกิจ สุดท้ายแล้วไม่ว่าคุณจะใช้ Indicator ไหน ก็อย่าลืมที่จะบริหารความเสี่ยงอยู่เสมอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเกี่ยวกับ Indicator เรียนรู้กันแล้ว อย่าลืมนำไปปรับใช้กับกลยุทธ์การซื้อขายอย่างเหมาะสมนะครับสำหรับ Trader หนึ่งร้อยเอ็ด ในคลิปหน้า โปรดติดตามว่าเราจะนำความรู้ ข้อมูล หรือเทคนิคอะไรมาฝาก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตาม Market for You Thailand เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปของเรา